วันนี้เรามีนัดกันเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนนานแล้ว
7 ปีแล้วนะ
ใช่7 ปีแล้วนาน
ไม่ออกไปไหนเลย
นานโคตรๆเลย
ใช่ไม่ยอมออกเลยนะ
ไม่ยอมออก
เออให้ออกก็ไม่ออก
ให้ออกก็ไม่ยอมออก
เออ คืออันนี้ออกไปไหนไปเที่ยว
ออกไปเที่ยว
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับคนนู้นนะ
ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันค่ะ
โอเค
ก็วันนี้นะคะ เราอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันนานแล้ว
อืม
ไปไหนดี
7 ปีแล้ว
พอ พอเถอะ
ไปชั้นห้าไหม
ไม่เอา มันไกลไปชั้นห้า
โอ้ยมันมีนี่มันมีส่วนย่อมนะมันเป็นส่วนกลางมีเสาให้น้ำด้วยนะ
ไหว้ทุกวันเบื่อละ
อันนั้นไหว้พระ
หาจะหาไปไหนจะหาไปไหน
ไปเอาไปไกลๆเหรอก็ไปที่ไปไกลชิว โอ้โหโอ้โห ก็ไปไกลๆไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คืออยากไปเที่ยวต่างประเทศ
เออ